หลังจากถอนหายใจ Lin Wan'er พร้อมด้วยซิสเตอร์เซียนก็ปีนขึ้นไปบนลานที่สูงที่สุดเมื่อเธอก้าวเข้ามาในลานแห่งนี้เธอก็ตระหนักว่ามันน่ารื่นรมย์สำหรับเธอมากกว่าที่เธอเพิ่งจินตนาการไว้ อิฐกระเบื้องพืชและต้นไม้ที่นี่ดูสง่างามมากจริงๆและพื้นบลูสโตนของลานบ้านยังมีตะไคร่น้ำขึ้นเป็นหย่อมๆที่มุมของลานบ้านยังมีสระน้ำพุร้อนกลางแจ้งที่ออกแบบอย่างประณีตหินประดับข้างๆสระนั้นเหมือนจริงและมีการปลูกต้นบอนไซซึ่งดูเหมือนภูเขาจริงขนาดจิ๋ว ซิสเตอร์เซียนติดตามและแนะนำให้เธอคุณหลินสระน้ำพุร้อนนี้เชื่อมต่อกับน้ำพุร้อนธรรมชาติของจินลิ่งถังชานน้ำพุร้อนถูกส่งขึ้นไปบนภูเขาจากท่อใต้ดินจะมีการสูญเสียเล็กน้อยในไปลาย แต่เรามีอุปกรณ์ทำความร้อนสำรองในห้องอุปกรณ์ด้านล่างซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าน้ำน้ำพุร้อนอุ่นสามารถนำไปใช้กลางแจ้งได้แม้ในฤดูหนาวที่หนาวที่สุด Lin Wan'er ถามด้วยความประหลาดใจมีน้ำพุร้อนธรรมชาติในจินลิ่งหรือไม่ ใช่ซิสเตอร์ซีอานพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง มีน้ำพุร้อนเพียงแห่งเดียวในถังซานที่เป็นธรรมชาติและดีต่อสุขภาพอย่างแท้จริง ท่อส่งอยู่ที่นี่แต่ลานชั้นบนสุดยังไม่ได้ใช้และสามีภรรยาก็แก่แล้วดังนั้นพวกเขาจึงอาศัยอยู่ชั้นล่างสุดทุกครั้งที่มา Lin Wan'er พยักหน้าเบาๆและพูดว่าฉันต้องการไปที่ห้องเพื่อดูซิสเตอร์เซียนรีบพูดว่าคุณหลินเชิญทางนี้หลังจากพูดจบเธอพาหลินว่านเอ๋อไปที่ประตูบ้านหลังคาอิฐสามหลัง จากระยะไกลดูเหมือนสามห้องหนึ่งสูงและสองสั้นแต่ความจริงแล้วทางเข้าหลักอยู่ในบ้านหลังคากระเบื้องสองชั้นและสองห้องทางซ้ายและขวาเป็นห้องที่มีประตูเปิดเข้าด้านใน หลังจากเข้าประตูแล้วคุณจะเห็นว่าเป็นห้องชุดที่หรูหราและเรียบง่ายจริงๆชั้นหนึ่งของบ้านกระเบื้องสูงเป็นโถงทางเข้าซึ่งสามารถถือเป็นห้องนั่งเล่นได้พื้นที่ประมาณหกสิบตารางเมตร ด้านซ้ายเป็นแบบจีนล้วน ห้องทำงานและห้องทานอาหารด้านขวาเป็นโครงสร้างแบบตะวันตกห้องน้ำแบบจีนและห้องรับฝากของ ห้องนอนเพียงห้องเดียวอยู่บนชั้นสองของบ้านปูกระเบื้องสูง หลังจากขึ้นบันไดไม้เนื้อแข็งคุณจะมองเห็นโครงสร้างภายในและการออกแบบที่สวยงามของชั้นสองเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดทำจากไม้หวงวาลี่คุณภาพสูงและ งานฝีมือนั้นยอดเยี่ยมประณีตมันกระทบกับความสวยงามของ Lin Wan'er ในทันที เนื่องจากชั้นสองมีพื้นที่มากกว่า หกสิบ ตารางเมตร ห้องนอนนี้จึงถือว่าใหญ่จนน่าตกใจ มีหน้าต่างสองบาน ด้านทิศใต้และทิศเหนือด้านทิศใต้เป็นโซฟาสำหรับอ่านหนังสือ และทิศเหนือด้านข้างเป็นเตียงนอนโต๊ะทำงานมีปากกาหมึกกระดาษและหินหมึก ซิสเตอร์ซีอาแนะนำเธอจากด้านข้างว่าตั้งแต่สร้างมามันก็อยู่ในสภาพนี้ สามีขอให้เราทำความสะอาดและบำรุงรักษาทุกวัน หน้าต่างควรใสสะอาดไม่มีฝุ่นเกาะ ต่อมาเราปรับปรุงใหม่เครื่องปรับอากาศแบบซ่อนและอากาศบริสุทธิ์บนหลังคา นอกจากนี้ยังมีระบบความชื้นคงที่เพื่อให้แน่ใจว่าฝุ่นจากโลกภายนอกถูกแยกออกไปให้มากที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เฟอร์นิเจอร์ขึ้นราและมีขนดกและมีกลิ่นเฉพาะตัวเนื่องจากให้มีความชื้นมากเกินไป Lin Wan'er ถามด้วยความสงสัย สามีของคุณใช้เวลามากในการสร้างลานแยกเช่นนี้ ทำไมไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ซิสเตอร์เซียนยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า คุณเพิ่งสั่งว่าควรให้ความสำคัญกับการบำรุงรักษาที่นี่ และเมื่อจำเป็นต้องบำรุงรักษาทุกวัน ฉันจะต้องอยู่ดูแลเป็นการส่วนตัวสำหรับคนอื่นๆ ฉันไม่เคยบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ตกลง Lin Wan'er พยักหน้าอย่างครุ่นคิดแล้วถอนหายใจ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีจริงๆสำหรับการฝึกฝนตนเองหากเป็นไปได้ฉันอยากอยู่ที่นี่เป็นเวลา ยี่สิบ ปีหรือนานกว่านั้น ซิสเตอร์เซียนยิ้มเล็กน้อยและพูดด้วยความเคารพ คุณนายเคยพูดไปแล้วว่าถ้าคุณหลินชอบ เธอก็สามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอดไป ตราบใดที่คุณยังอยู่ที่นี่คุณคือเจ้าของที่แท้จริงของสถานที่นี้ เนื่องจากซิสเตอร์เซียนเป็นแม่บ้านที่นี่กิอูอี้อิงชานจึงไม่ได้จงใจทำหน้าที่ของ Lin Wan'er เมื่อรับเครื่องบินซิสเตอร์เซียนสามารถบอกได้ว่าสามีและภรรยาของเธอเคารพ Lin Wan'er มาก อาจกล่าวได้ว่ามีความเคารพ ดังนั้น Lin Wan'er จึงไม่สามารถเป็นญาติหรือแม้แต่รุ่นน้องของสามีและภรรยา ยิ่งกว่านั้นเธอรู้ดีที่สุดว่าสามีให้ความสำคัญกับลานที่สูงที่สุดแห่งนี้มากเพียงใด ทำไมใครๆถึงต้องให้เธอตามมาเมื่อมาที่นี่ เป็นเพราะสามีไม่อยากให้คนรับใช้มาทำลายเครื่องเรือนและผังที่นี่ แต่ตอนนี้เขามอบสถานที่นี้ให้ Lin Wan'er เพื่ออยู่อาศัยอย่างเอื้อเฟื้อ จากนี้จะเห็นได้ว่า Lin Wan'er มีน้ำหนักที่หนักมากในหัวใจของเขา ในเวลานี้ Lin Wan'er ถามซิสเตอร์เซียน อย่างไรก็ตามมีคนรับใช้กี่คนที่นี่ ซิสเตอร์เซียนตอบว่า มีป้าทั้งหมด สิบหก คนบอดี้การ์ด สี่ คน คนขับรถ สอง คน รวมเป็น ยี่สิบสอง คน รวมฉันด้วยรวมเป็น ยี่สิบสาม คน Lin Wan'er ถามด้วยความประหลาดใจ มีป้ามากมายขนาดนี้เลยหรือ ใช่ ซิสเตอร์เซียนตอบว่ามีป้าสี่คนที่รับผิดชอบในการซักผ้าและทำอาหาร ป้าแปดคนที่ดูแลสุขอนามัยและการบำรุงรักษา และป้าสี่คนที่ดูแลสวน อย่างไรก็ตามยังมีบางคนที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้นปรับใช้ชั่วคราวได้ Lin Wan'er ถามอีกครั้ง คนรับใช้เหล่านี้มาจากไหน ซิสเตอร์เซียนกล่าวว่า พวกเขาทั้งหมดมาจากมาเลเซีย พวกเขาได้รับการคัดเลือกอย่างดีจากคนรับใช้ที่บ้านเมื่อฉันมาที่นี่ เข้าใจแล้ว Lin Wan'er พยักหน้าเบาๆและรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย คนเหล่านี้ล้วนมาจากมาเลเซียและรับใช้ตระกูลกิอูมาหลายปีโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาเป็นทาสในบ้านที่ไร้เดียงสา แม้ว่าธรรมชาติของทาสตามบ้านจะไม่มีอยู่ในแผ่นดินใหญ่แล้ว แต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเพณีนี้ยังคงรักษาไว้ในครอบครัวที่ร่ำรวย สำหรับคนรวยจริงๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อัตราส่วนของคนรับใช้ในบ้านต่อสมาชิกครอบครัวของพวกเขา บางครั้งอาจสูงถึงห้าต่อหนึ่งหรือสูงกว่านั้น เพื่อให้มีความมั่นคงและเชื่อถือได้มากที่สุดและเพื่อลดการหมุนเวียนของบุคลากรพวกเขาจึงมักนำระบบทาสในบ้านแบบนี้มาใช้พวกเขาจ้างอีกฝ่ายมาทำงานที่บ้านตอนที่เขายังเป็นวัยรุ่นและอยู่บ้านจนเกษียณ แล้วบริวารก็รับใช้เป็นทาสแก่ตายไป คนรับใช้เหล่านี้ส่วนใหญ่ที่เลือกทาสในบ้านมาจากครอบครัวที่ยากจน และสมาชิกในครอบครัวใหญ่จำเป็นต้องเลี้ยงดูพวกเขา ดังนั้นหนึ่งในนั้นจึงถูกส่งไปยังครอบครัวที่ร่ำรวยในฐานะคนรับใช้ การเป็นคนรับใช้มีข้อดีหลายอย่าง คุณสามารถกินดีอยู่ดีมีรายได้มากมายในครอบครัว และคุณสามารถเก็บเงินเกือบทั้งหมดที่หามาได้เพื่อมาจุนเจือครอบครัว ครอบครัวไม่ต้องการให้พวกเขา มีการศึกษาระดับสูงหรือเชี่ยวชาญภาษาอื่นๆ พวกเขาทำงานหนักและขยันหมั่นเพียร ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ด้อยพัฒนาทางเศรษฐกิจครอบครัวและบุคคลจำนวนมากต่างโหยหาอาชีพดังกล่าว ดังนั้นคนรับใช้ส่วนใหญ่จึงถือว่าการเป็นทาสในบ้านเป็นงานตลอดชีวิตและเต็มใจที่จะเลิกแต่งงานและให้กำเนิดบุตรด้วยเหตุผลนี้ คนรับใช้ที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมเช่นนี้จะรักงานของตน ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวของตนและติดต่อกับโลกภายนอกน้อยและมักไม่ค่อยถูกอคติจากความคิดที่ไม่ดีจากโลกภายนอก ปัจจัยด้านความปลอดภัยย่อมสูงกว่ามากโดยธรรมชาติยิ่งลินวาเนอร์เห็นมันเธอก็ยิ่งชอบมันเธอผู้สงบเสมอกล่าวกับซิสเตอร์เซียนด้วยความยินดีเล็กน้อยฉันมีบางสิ่งที่ฉันต้องการฉันจะทำรายการในภายหลังและคุณสามารถช่วยซื้อให้หน่อย ซิสเตอร์เซียนพูดด้วยความเคารพตกลงคุณหลินส่งแบบฟอร์มให้ฉันแล้วฉันจะทำทันที